สวัสดีครับ กลับมาพบกับพวกเรา Nof Studio กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับในวันนี้พวกเราก็จะขอพาทุกคนมาอยู่กับการสปอยหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Lucky Day สองพันสิบเก้า เรื่องราวของเรดนักโทษพ้นคุกที่อยากกลับใจจากโจรสุดโหดเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งแต่แล้วหลังจากที่เขาออกมาจากคุกได้ไม่นานเรดเขาดันต้องมาถูกตามล่าจากคนนักฆ่าที่ไม่เคยทำงานพลาดมาก่อนแม้กระทั่งตำรวจทั้งสอนอหมอนี่มันก็ยังไม่กลัวพอเรื่องราวเป็นแบบนี้การห้ำหั่นกันระหว่างคนนักฆ่ากับสุดยอดโจรฝีมือฉกาจจึงได้เริ่มขึ้นซึ่งสุดท้ายแล้วเรื่องราวการต่อสู้ของพวกเขาจากโคตรสนุกโคตรมันและมีบทสรุปยังไงสุดท้ายนี้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาพวกเราก็ไปรับชมรับฟังการสปอยหนังเรื่องนี้กันเลยดีกว่าครับโดยที่ตัวหนังก็ได้เปิดเรื่องมาที่เรดพระเอกของเราซึ่งเขาในตอนนี้ก็มีสถานะเป็นนักโทษที่ถูกคุมขังในคุกอีกวันเดียวก็ครบสองปีตามโทษของเขาส่วนเหตุผลที่มาทำให้เขาต้องมาอยู่ในนี้มันก็เป็นเพราะว่าเรดเขาดันคิดอุกอาจไปปล้นธนาคารแต่เขาก็ดันทำพลาดถูกตำรวจจับตัวเขาได้ระหว่างที่อยู่ภายในนี้เรดเขาก็มีชีวิตเหมือนกับนักโทษคนอื่นและเขาก็เฝ้าคอยเวลาที่จะได้ออกไปสู่โลกภายนอกอย่างใจจดใจจ่อจนกระทั่งในที่สุดพอมาถึงวันที่เรดเขาพ้นโทษตัวเรดที่ออกมาจากคุกพระเอกของเราก็ได้เจอเข้ากับโคลอีภรรยาสาวสุดที่รักที่เธอไม่เคยคิดจะทิ้งเขาแม้กระทั่งเขาจะต้องไปติดคุกนานกว่าสองปีแต่เธอก็ยังไม่เคยคิดนอกใจหรือว่าทิ้งเรดไปไหนแถมในวันนี้เธอก็ยังเป็นคนมารอรับเรดถึงข้างหน้าเองเลยด้วยด้วยความที่ไม่ได้เจอหน้ากันมานานเรดเขาก็ต้องของขาดอยู่แล้วพอมาถึงบ้านคู่รักทั้งสองคนก็เลยจัดหนักกันก่อนเลยรวมถึงเบียทิสลูกสาวของเขาเธอที่ดีใจมากๆที่ได้กลับมาเจอพ่ออีกครั้งเด็กสาวเธอก็เลยเข้ามากอดแล้วก็คอเคลียร์กับพ่ออยู่ไม่ห่างแต่ทว่าในช่วงเวลาเดียวกันนี้เองอีกด้านหนึ่งที่สนามบินของเมืองตอนนี้ชายที่มีชื่อว่าลุกนักฆ่าสุดโหดคนหนึ่งตัวเขานั้นก็กำลังเดินทางเข้ามาในเมืองเดียวกันกับที่เรดเขาอาศัยอยู่และเรื่องความโหดของเขาก็ขึ้นชื่อว่ามันเป็นสองรองใครขนาดที่ว่าถ้าเกิดเขาหมายหัวใครเอาไว้คนคนนั้นก็จะถูกฆ่าตายโดยที่ยังไม่ทันรู้ตัวเลยด้วยซ้ำรวมถึงประวัติในพาสปอร์ตของเขารายชื่อของลุกก็เพิ่งจะหลุดจากการห้ามบินเข้าประเทศมันมาดเองในตอนแรกเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองก็เลยไม่อยากให้ลุกผ่านเข้ามาสักเท่าไหร่ทว่ามันก็โชคร้ายที่ตรงนั้นมันก็คนเยอะมากๆเขาก็เลยไม่มีเวลาตรวจสอบประวัติของลุกอย่างละเอียดสุดท้ายเจ้าหน้าที่เขาก็เลยยอมให้ลุกเข้ามาโดยที่ไม่ได้ทำอะไรและนับตั้งแต่ตอนนั้นนั่นแหละลุกชายนักฆ่าสุดโหดเหี้ยมคนนี้ก็เริ่มออกลายทันทีเพราะว่ายังไม่ทันจะไปไหนลุกที่ได้เดินไปเลือกรถคันที่เขาถูกใจจนกระทั่งพอเจอแล้วเขาก็จัดการฆ่าเจ้าของรถคนเก่าทิ้งแล้วก็ได้เอารถคันนี้ขับออกมาอย่างหน้าตาเฉยราวกับว่าเขาเป็นเจ้าของรถเองเลยด้วยซ้ำลุกเขาได้ขับรถตรงมาหาชองพ่อค้าอาวุธรายใหญ่ประจำเมืองที่เปิดบาร์บังหน้าเอาไว้ซึ่งพอชองได้เห็นลุกเดินเข้ามาในร้านตัวเองเขานั้นก็ถึงกับสะเดิดอย่างแรงทำอะไรไม่ถูกกันเลยเพราะชองก็คิดว่าลุกที่เป็นนักฆ่าสุดโหดจะมาฆ่าตัวเองแต่ทางฝั่งลุกก็อธิบายว่าเขาไม่ได้มาทำอะไรแบบนั้นที่เขามาที่นี่มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับแกมันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาแค่นั้นตอนนี้ลุกเขาแค่อยากได้อาวุธที่มันพอดีมือมาใช้ทำให้พอรู้ว่าลุกก็เป็นลูกค้าคนหนึ่งชองก็ได้พาลุกขึ้นไปบนดาดฟ้าเพื่อไปยนโฉมคลังแสงอาวุธของเขา โดยตัวชองเขาก็แทบจะมีปืนทุกชนิดขาย เรียกได้เลยว่าถ้าเกิดอยากได้อะไรเขาก็จัดให้ได้หมด ส่วนทางฝั่งลุกเขาเองพอเห็นปืนที่มันน่าจะใช้ได้ เขานั้นก็ได้ทดสอบปืนด้วยการยิงไปใส่คนข้างล่าง จนทำให้ชองที่ยืนดูอยู่ด้วยก็ถึงกับอ้าปากค้างไปเลย แต่ยังไงซะสุดท้ายแล้วลุกก็ได้ปืนที่เขาพอใจไปจนได้ แต่ถึงกระนั้นเขาเองก็ยังไม่หยุดแค่นี้ เพราะว่าอีกอย่างที่เขาต้องการก็คือแฟนสาวของชองด้วย ถ้าเป็นคนอื่นมาพูดคำเดียวกับลุกเมื่อกี้ ป่านนี้ชองคงฆ่าทิ้งไปแล้วทว่านี่มันก็เป็นคำขอของลุกนักฆ่าระดับฝีมือพระกาฬด้วยความกลัวตายชองเขาก็เลยไม่กล้าขัดอะไรทั้งนั้น แต่พอเพื่อนของชองได้รู้เรื่องนี้ หมอนี่ที่โกรธแทนเพื่อนมากๆ เขาก็เลยจะลอบกัดโดยการลงมือฆ่าลุกจากข้างหลังทว่าลุกที่ประสบการณ์โชกโชนเขาก็ไวแล้วก็เด็ดขาดมากกว่า ซึ่งเพียงแค่ไม่กี่อึดใจ ลุกก็ได้จัดการฆ่าชองกับเพื่อนทิ้งไปได้อย่างง่ายดายและพอได้จบเหตุการณ์ของลุกในตอนนี้ ตัวหนังก็ได้ตัดภาพสลับกลับมาทางเรดแล้วก็โคลอีโดยทั้งสองคนก็กำลังยืนดูภาพวาดผนังคุกของโคลอีและตัวเรดที่เขารู้ดีว่าภาพนี้มันน่าหดหู่มากแค่ไหน เขาก็ได้ถามกับภรรยาไปว่าจะมีใครอยากได้ภาพแบบนี้หรอ โคลอีก็เลยตอบกลับมาว่าเธอไม่ได้ตั้งใจจะขายตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เธอวาดภาพนี้ขึ้นมาเพื่อจะเอาไว้ดูเล่นแค่นั้น ยังไงระหว่างที่เรดไม่อยู่เธอก็ได้วาดภาพมาตั้งหลายภาพ ซึ่งในคืนนี้เธอก็จะเอางานของเธอทั้งหมดไปจัดแสดงที่แกลเลอรี่ของชายที่มีชื่อว่าบรานี นี่มันถือว่าเป็นช่วงเวลาที่สำคัญกับเธอมากๆ โคลอีก็เลยอยากให้เรดคนรักไปร่วมงานด้วย ฝั่งเรดที่ถูกภรรยาขอมาขนาดนั้นเขาก็เลยตบปากรับคำไป แต่ทว่าในตอนที่โคลอีเธอมาหาบรานีจู่ๆหมอนี่มันก็ดันสารภาพกับเธอว่าชอบโคลอีมานานมากแล้ว รวมถึงบรานี่เองก็ยังรู้ดีว่าโคลอีเธอมีสามีอยู่ แต่เขานั้นที่อยากได้เธอมากๆก็ไม่สนอะไรทั้งนั้น จะเป็นชู้หรือว่าเป็นอะไรก็ได้หมด ขอแค่พวกเรามามีอะไรกัน ซึ่งณตอนนี้เจ้าบรานี่ก็ดูหื่นกามมากๆ ฝั่งโคลอีที่ถึงแม้จะตอบปฏิเสธไปแล้ว แต่หมอนี่ก็ยังไม่ยอมหยุด เธอก็เลยยืนด่าเจ้าบรานี่ โดยบอกว่าสามีฉันเพิ่งจะออกมาจากคุกเองนะ ถ้าเกิดเขารู้เรื่องนี้ขึ้นมาแล้วก็เขาคงบุกมาฆ่าแกตายคามือแน่ ในเมื่อโคลอีไม่ยอม บรานี่มันก็เลยพูดขู่เธอไป ซึ่งมันก็บอกว่าถ้าเกิดจบงานแสดงครั้งนี้เมื่อไหร่ ถ้าเกิดโคลอียังไม่เอาเงินที่ยืมไปมาคืน บรานี่ก็จะสั่งให้ธนาคารยึดทรัพย์สินเธอทั้งหมด ซึ่งก็ดูเหมือนว่าโคลอีจะมากู้เงินเขาไปเยอะอยู่พอควรเลยถ้าว่าถึงแม้โคลอีจะถูกขู่มาขนาดนี้ เธอก็ยังไม่กลัวและไม่สนอะไรทั้งนั้น ส่วนทางด้านเรดพระเอกของเรา ตัวเขาเองก็ได้มาหาเรือลอยเพื่อนรัก ซึ่งเรือลอยเขาก็อยู่ที่ร้านทำตู้เซฟ มันเป็นร้านที่พวกเขาหุ้นกันเปิดมันขึ้นมา ระหว่างที่เรดเขากำลังขอบอกขอบใจเรือลอย ที่คอยดูแลร้านแห่งนี้อย่างดีระหว่างที่เขาอยู่ข้างในนั้น ไม่นานนักเพอร์เนสโตเจ้าหน้าที่ตำรวจคู่กัดของเรดเขานั้นก็ได้เข้ามาในร้านแล้วก็ตรงเข้ามาค้นตัวเรดอย่างว่องไว ซึ่งเพอร์เนสโตก็รู้ดีว่าหมอนี่มันแสบมากๆ เขาที่ไม่ไว้ใจก็เลยอยากเช็คดูว่าเรดเขามีอาวุธหรือว่ายาติดตัวอยู่ไหม ถ้าเกิดมีขึ้นมาแล้วก็เขาก็จะจับเรดกลับเข้าคุกในทันทีเลย แต่ก็โชคดีที่เรดวันนี้เขาไม่ได้พกอะไรติดตัวมาด้วยทว่าเพอร์เนสโตก็ยังสั่งให้เรดไปเก็บฉี่มาอยู่ดี เรียกได้เลยว่าเขาน่ะคอยจ้องจับผิดเพศของเราโคตรๆและแล้วหลังจากที่เพอร์เนสโตกลับไปโดยที่ไม่ได้อะไรติดมือไปเลย ฝั่งสองเพื่อนรักที่ถึงแม้เมื่อกี้เพิ่งจะถูกค้นตัวมามาทว่าเรือลอยก็ยังพาเรดลงมาในห้องลับของร้าน ซึ่งความจริงที่นี่เรดกับเรลอยก็เอาไว้พริยารวมถึงกบดานแล้วก็ซ่อนของต่างๆที่พวกเขาขโมยมาได้ ทางด้านเรดที่มาอยู่ในคุกมาตั้งสองปี มันเลยทำให้เขาคันไม้คันมืออยากจะลองปลดเซฟดูสักหน่อย เรือลอยเพื่อนรักก็เลยจัดให้โดยการพาเขาไปยังเซฟที่ดีที่สุดของร้าน และสุดท้ายถึงแม้เมื่อก่อนเรดเขาจะเคยเป็นโจรที่สะเดาะเซฟเก่งมากแค่ไหน แต่ด้วยความที่เขาก็ห่างหายงานปล้นไปตั้งสองปี รวมถึงตู้เซฟตู้นี้มันก็คงดีที่สุดในเมืองแล้วมั้งนั่นมันจึงไม่แปลกอะไรที่เรดเขาจะสะเดาะตู้เซฟตู้นี้ไม่ได้เรือรอยที่เห็นเพื่อนรักกำลังหงอเขาก็เลยพูดปลอบใจเรดไปยกใหญ่รวมถึงเขาก็ยังเอากุญแจของตู้เซฟมาไขประตูเพื่อให้เรดดูว่าข้างในนั้นมันได้มีพันธบัตรที่เรดกับเรือลอยขโมยกันมาก่อนหน้านี้โดยที่เรือลอยเขาก็ไม่เคยใช้มันสักบาทระหว่างที่เรดไม่อยู่เขาก็เก็บมันเอาไว้เพื่อรอเวลาจนกว่าเรดจะออกมาพวกเขาจะได้แบ่งกันซึ่งในตอนที่นั่งคุยว่าจะเอาเงินพวกนี้ไปทำอะไรดีด้าเรดก็ได้บอกกับเพื่อนรักว่าเขาจะเอาเงินไปใช้หนี้ให้กับโคลอี้เพราะเขาก็รู้ดีอยู่แล้วว่าระหว่างที่เขาไม่อยู่โคลอี้ต้องไปกู้เงินมาใช้เยอะมากพอควรเลยส่วนฝั่งเรือลอยเขาก็ได้บอกว่าเขาจะแบ่งเงินส่วนหนึ่งไปลงทุนแล้วก็ที่เหลือเขาจะเอามันไปเปิดบาร์เปลืองผ้ามันเป็นความฝันของเขาที่มีมาตั้งแต่เด็กแล้วซึ่งพอเรดได้ยินแบบนั้นพระเอกของเราก็ถึงกับหลุดขำออกมาเพราะว่าไอความฝันของเรือลอยเนี่ยก็ดูจะหื่นกามมากๆทว่าพอคุยกันไม่ได้สักพักเรดก็ชวนเรือลอยเพื่อนรักไปงานแสดงของโคลอี้ด้วยกันได้ไหมเนื่องจากเขาเองก็มาอยู่ในคุกมาตั้งนานช่วงนี้เรดก็เลยยังไม่ค่อยชินกับการเจอคนมากๆตอนแรกเรือลอยก็ตอบปฏิเสธเพราะว่าเขาก็อยากไปหาสาวเปลื้องผ้ามากกว่าทว่าเรดก็พูดตื้อเขาไม่เลิกในท้ายที่สุดด้วยความสงสารเรือลอยเขาก็ยอมตกลงมาด้วยจนได้ส่วนทางด้านลุกนักฆ่าสุดโหดที่เสร็จธุระกับชองไปแล้วหมอนี่มันก็ยังบ้าระห่ำไม่ต่างจากตอนต้นเรื่องเพราะว่าพอลุกมันเดินมาเจอรถที่ถูกใจอีกรอบหนึ่งเขาก็ได้จัดการฆ่าเจ้าของรถคนก่อนทิ้งอย่างโหดอีกแล้วรวมถึงระหว่างที่หมอนี่กำลังสนุกอยู่กับรถคันใหม่ไอการทำแบบนี้มันก็ทำให้ตำรวจที่ตามมาสงสัยอยู่แล้วพวกเขาก็เลยจะขอตรวจสอบลุกดูสักหน่อยแต่อย่างระดับลุกมีหรือที่จะกลัวตำรวจพวกนี้ซึ่งเขาก็ได้ลงมาจากรถแล้วก็สาดกระสุนไปใส่พวกตำรวจอย่างไม่ยั้งมีหนำซ้ำอาการของหมอนี่มันก็หนักขนาดที่ระเบิดรถตำรวจทิ้งไปเลยด้วยซึ่งในช่วงเวลาเดียวกันระหว่างที่ลุกกำลังอาละวาดพอถึงเวลาหนึ่งทุ่มตรงมันก็เป็นเวลาที่เริ่มงานแสดงของโคลอี้แล้วทว่าด้วยความที่งานของโคลอี้มันก็ดูจะเฉพาะเจาะจงมากๆวันนี้งานของเธอมันก็เลยขายไม่ค่อยจะได้อีกทั้งบรานี่มันก็ยังเรียกเธอไปหาลูกค้าคนจีนซึ่งแม่นี่ก็ได้บอกกับโคลอี้ว่าที่จีนมีงานแบบนี้เกลื่อนไปหมดงานของเธอมันไม่ได้ดูตื่นเต้นหรือว่าแตกต่างอะไรเลยนะทว่าทางด้านโคลอี้พออาเจคนนี้มาดูถูกงานของเธอเธอก็ไม่สนว่าเจคนนี้มันจะรวยมาจากไหนถ้าเกิดดูงานเธอแล้วไม่เข้าใจหรือว่าไม่เห็นความแตกต่างอะไรจากงานพวกนั้นก็เชิญเจ๊เดินออกไปจากงานแสดงได้เลยแต่ยังไงซะถึงแม้ภายนอกโคลอี้จะดูเข้มแข็งมากแค่ไหนทว่าด้วยความที่เธอก็ยังขายงานไม่ได้สักชิ้นในตอนที่เธอเดินมาดื่มกับเรดแล้วก็เรลอยอาการแล้วก็สีหน้าของโคลอี้ก็เลยดูเครียดอยู่ไม่น้อยฝั่งเรดพอได้เห็นภรรยาของเขากำลังเศร้าเขาก็เลยบอกกับเธอไปว่าถ้าเกิดมีใครมาพูดกับงานของเธอไม่ดีเดี๋ยวเขาจะเป็นคนเดินไปซัดหน้าพวกมันให้เองโคลอี้เธอก็เลยต้องเตือนแล้วก็ห้ามเรดเอาไว้ก่อนเพราะว่าถ้าเกิดไปทำแบบนั้นเรื่องมันคงบานปลายแล้วก็ใหญ่ไปกว่านี้ทว่าถึงแม้โคลอี้จะพูดเตือนเรดมาตั้งขนาดนั้นแล้วแต่พอเรดบังเอิญได้ยินพวกเศรษฐีวิจารณ์งานของเธอไปทางแย่ๆเขาเองที่โกรธมากๆก็จะเดินไปซัดหน้าหมอนั่นทันทีเลยซึ่งก็ถือว่าโชคดีมากๆที่เรือลอยเข้ามาห้ามไว้ทันไม่อย่างนั้นป่านนี้งานของโคลอี้มันคงจะเละไปแล้วตัดภาพกลับไปที่บ้านของเรดพระเอกของเราณช่วงเวลานี้ที่ฝั่งนั้นเบียทิสเธอก็กำลังนั่งเล่นเกมกับพี่เลี้ยงของเธอซึ่งพี่เลี้ยงคนนี้เธอก็มีชื่อว่าโรดิตาทว่าในตอนที่เบียทิสจะไปล้างหน้าล้างตาแปรงฟันเพื่อเข้านอนส่วนโลลิต้าเธอก็กำลังเก็บขนมที่ตัวเด็กสาวกินเลอะเทอะไว้เมื่อกี้ จู่ๆก็มีใครจากไหนไม่รู้มากดกริ่งที่หน้าบ้านโดยความสงสัยโลลิต้าเธอก็เลยไปเปิดดูแต่พอเปิดออกชายตรงหน้าเธอปรากฏว่าเธอก็ไม่รู้จักทว่าสำหรับพวกเราก็รู้ดีเพราะว่าหมอนี่ก็คือลุคนักฆ่าสุดโหดเหี้ยมที่คงจะฆ่าคนมาเป็นร้อยส่วนทางด้านลุคพอได้เจอกับโรลิต้าหมอนี่ก็ถามว่าเรดที่เป็นเจ้าของบ้านอยู่ไหนซึ่งพอโรลิต้าบอกว่าไม่อยู่ถ้าเกิดเป็นคนปกติก็คงจะกลับไปแล้วทว่าลุคเขาก็ไม่สนเขาบอกว่าจะขอรอในบ้านจนกว่าเรดจะกลับมาทำให้โลลิต้าเธอที่รู้สึกว่าไม่ชอบมาพากลเธอก็เลยไล่ให้ลุคออกไปซะแต่แล้วระหว่างที่เธอกำลังยืนเถียงกับลุคอยู่ตรงนี้เบียทิสที่รู้สึกว่าเอะอะเสียงดังเธอก็เลยมาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นนั่นก็เลยทำให้ลุคที่เหลือบไปเห็นรูปจนได้รู้ว่าเบียทิสคือลูกของเรดเขาก็เลยจะพยายามเข้ามาจับเด็กสาวคนนี้ไปกับเขาแต่ฝั่งโรลิต้าเธอก็ไม่ยอมเธอได้ชักมีดขึ้นมาเพื่อจะเตรียมต่อสู้กับชายตรงหน้าแต่ทว่าแค่คนธรรมดายังไงเธอก็สู้นักฆ่าอย่างลุคไม่ไหวอยู่แล้วสุดท้ายระหว่างที่เธอกำลังถูกเจ้าหมอนี่เล่นงานด้วยมีดของเธอเองและเธอก็คงจะตายในอีกไม่ช้าโรลิต้าก็ได้ส่งสายตาบอกให้เบียทิสวิ่งหนีไปซะทำให้ตัวเบียทิสที่ได้เห็นพี่เลี้ยงถูกฆ่าต่อหน้าต่อตาเธอก็เลยวิ่งหนีลุกออกไปข้างนอกอย่างไม่คิดชีวิตซึ่งพอทางฝั่งลุกหันมาแล้วไม่เห็นเบียทิสอยู่ในบ้านเขาเองก็ไม่รอช้ารีบออกตามหาตัวเด็กสาวเหมือนกันประจวบกับที่ตอนนั้นลุกก็ไปเจอเข้ากับการเชิญไปงานแกลเลอรี่ของโคลอี้มันก็เลยทำให้เขาได้รู้ว่าเด็กสาวกำลังวิ่งมุ่งหน้าไปไหนส่วนทางฝั่งโคลอี้เรดแล้วก็เดอลอยตอนนี้โคลอี้เธอก็ยังไม่หายเครียดสักนิดเพราะว่าเธอก็ยังขายงานไม่ได้สักอย่างเลยมิหนำซ้ำเรดก็ยังอารมณ์เสียเรื่องที่เธอชวนเพอร์นิสโตมาอีกโคลอี้ก็เลยพยายามอธิบายว่าหมอนั่นก็เป็นนักสะสมเหมือนกันและไม่แน่คนที่ซื้องานของเธอคนแรกอาจจะเป็นเพอร์นิสโตก็ได้ทำให้สุดท้ายถึงแม้เรดเขาจะไม่ถูกกับหมอนั่นมากแค่ไหนแต่เขาเองก็เข้าใจและก็ยอมขอโทษโคลอี้รวมถึงเขาก็ได้ถามภรรยาสุดที่รักไปด้วยว่าโคลอี้เป็นอะไรทำไมสีหน้าเธอมันถึงดูเครียดขนาดนั้นท้ายที่สุดโคลอี้ก็เลยยอมบอกว่าเธอกำลังเครียดกับหนี้ของบรานี่เพราะว่าในตอนที่เรดไม่อยู่เธอก็ไปกู้เงินของหมอนั่นมาใช้ตั้งเยอะซึ่งถ้าเกิดคืนนี้เธอขายงานไม่ได้บรานี่มันก็เคยขู่เอาไว้ว่าจะให้ธนาคารยึดทรัพย์สินของเราทั้งหมดไม่เว้นแม้กระทั่งบ้านที่เรากำลังอาศัยอยู่ในตอนนี้ด้วยซ้ำแล้วก็ไอ้ชั่วนั่นมันยังหวังในตัวเธออีกโคลอี้เธอได้หลุดพูดสิ่งนี้ออกมาพอพระเอกของเราได้ยินยังไงเขาก็ไม่ยอมอยู่แล้วเรดเขาไม่รอช้าจะเดินตรงเข้าไปซัดหน้าบรานี่ที่เป็นคนจัดงานแต่โคลอี้เธอก็ได้ห้ามเอาไว้เพราะว่าถ้าเกิดทำแบบนั้นงานของเธอในคืนนี้มันล่มแน่ๆอีกอย่างเรดก็คงจะถูกจับเข้าคุกไปเหมือนเดิมด้วยถ้าเป็นแบบนั้นแล้วก็ฉันหย่ากับนายแน่นอนทำให้พอถูกภรรยาพูดปรามมาขนาดนั้นถึงเขาจะใจร้อนแล้วก็หัวเสียมากแค่ไหนเรดเขาก็กร่างไม่ออกกันเลยและสุดท้ายก่อนจะกลับบ้านโคลอี้ก็จะขอกลับไปเอาเสื้อโค้ทของเธอในห้องเก็บของทว่าในตอนที่เธอเข้ามาในห้องนี้บรานี่มันก็ได้เดินเข้ามาพูดดูถูกโคลอี้บอกว่าวันนี้งานของเธอมันห่วยมากเลยนะจนถึงตอนนี้ยังขายไม่ได้สักรูปเลยใช่ไหมยังไงก็เตรียมตัวไปนอนข้างถนนด้วยแล้วกันนะเพราะว่าพรุ่งนี้ธนาคารก็จะทำเรื่องยึดบ้านเธอแล้วยังไงล่ะแต่ทางฝั่งโคลอี้ก็เลือกที่จะไม่สนคำพูดของบรานี่แม้แต่น้อยฝั่งบรานี่ที่อยากจะได้ในตัวของเธอเอามากๆในตอนที่เธอจะเดินออกไปจากห้องหมอนี่ก็เลยวิ่งมาขวางทางเพื่อหวังว่าโคลอี้จะยอมใจอ่อนเป็นของเขาแต่ในตอนนั้นเองโรลิต้าพี่เลี้ยงของเบียทิสเธอที่อยู่ในสภาพโรยรินก็ได้คลานมาโทรศัพท์โทรหาโคลอี้ซึ่งเธอก็ตั้งใจจะบอกว่ามีใครจากไหนไม่รู้กำลังไล่ล่าเบียทิสอยู่แต่ไอชาชัวอย่างบรานี่ที่ไม่อยากให้โคลอี้คุยกับใคร มันก็ได้กระชากโทรศัพท์ของโคลอีมาปาทิ้ง นั่นก็เลยทำให้ความพยายามของโรนิต้าครั้งสุดท้ายมันสูญเปล่าไปเลยทว่ามันก็ยังโชคดีที่ตัวเด็กสาวสามารถวิ่งหนีมาถึงงานแสดงของแม่ได้ แต่แล้วเรื่องราวมันกลับเลวร้ายหนักไปกว่านั้น เพราะว่าในตอนนี้ลุกนักฆ่าสุดอำมหิตก็มาถึงงานแล้วเหมือนกัน ซึ่งหมอนี่ก็ทำตัวโคตรจะชิลราวกับเป็นเศรษฐีมาดูภาพวาดอย่างนั้นเลยมิหนำซ้ำในตอนที่ลุกได้เห็นเบียทิสกำลังอยู่กับโคลอีหมอนี่ที่ไม่รู้แค้นมาจากไหน เขาก็ได้ท้าปืนขึ้นมาเตรียมจะยิงไปใส่สองแม่ลูกคู่นั้น แต่ปรากฏว่าเลสที่เหลือบไปเห็นพอดี พระเอกของเราก็เลยตะโกนบอกให้โคลอีรีบพาลูกหนีไปซะ ส่วนฝั่งลุกพอมารู้ว่านี่เป็นเสียงของเรสจากที่จะยิงโคลอีเมื่อกี้ มันก็ได้หันปืนมากระหน่ำยิงใส่เรสแล้วก็เรอลอย ซึ่งถึงแม้เรอลอยจะสามารถช่วยเพื่อนรักหลบกระสุนมาได้อย่างฉิวเฉียดทว่าตัวเขาที่คงจะถึงฆาตแล้ว ก็ดันได้ถูกกระสุนของเจ้าลุกยิงเข้าเต็มหน้าอก สุดท้ายก่อนจะสิ้นใจ เรอลอยก็เลยส่งต่อกุญแจเซฟที่เก็บเงินของเขาให้กับเรสเนื่องจากเขาก็รู้ดีว่าเขาคงไม่รอดไปใช้เงินอยู่แล้ว ส่วนในระหว่างที่เจ้าลุกกำลังอาละวาดยิงทุกคนที่ขยับตัว โดยความที่เพอร์เนสโตก็มาร่วมงานด้วยพอดีเลย เพอร์เนสโตที่เป็นตำรวจเขาก็เลยตะโกนบอกให้ทุกคนไปหลบซะ และเขานั้นก็พยายามใช้ปืนที่มียิงต่อสู้กับชายตรงหน้าทว่าแค่ปืนพกธรรมดามันก็สู้ปืนกลของลุกไม่ได้ เหตุการณ์ในตอนนี้ก็เลยกลายเป็นลุกที่กระหน่ำยิงอยู่ฝั่งเดียว และพอตัดภาพกลับมาที่เลสหลังจากที่เขาต้องทนดูเพื่อนรักตายต่อหน้าต่อตา เขาเองก็ไม่มีเวลาให้เสียใจมากนะ เพราะว่าเลสก็เป็นห่วงลูกสาวกับโคลอีมากๆ เขาก็เลยรีบวิ่งตามทั้งสองคนเข้ามาในห้องแต่งตัว ซึ่งพอตามมาทัน ปรากฏว่าเจ้าบรานีเจ้าของงานก็หลบอยู่ในนี้พอดีเลย เรสก็เลยหันไปถามบรานีว่ามีทางออกอื่นอีกไหมทว่าเจ้าบรานีมันก็ตอบมาพร้อมกับน้ำตาคลอเบ้า เนื่องจากเพื่อความปลอดภัย ก่อนหน้านี้บรานีก็ได้สั่งปิดทางออกทั้งหมดให้มันเหลือทางเดียว เพื่อถ้ามันเกิดการขโมยอะไรจะได้จัดการได้แบบง่ายๆ ซึ่งไอการทำแบบนั้นมันก็ทำให้พวกเราหมดหวังไปแล้ว แต่ทั้งฝั่งเลสที่เหมือนจะจนตรอกแล้วเขาก็ฉลาดมากพอ พระเอกของเราก็ได้ใช้ถังดับเพลิงแถวนั้น จัดการทุบประตูข้างหลังเขาจนสามารถพาทุกคนหลบหนีออกมาได้ และแล้วหลังจากที่มาถึงรถโคลอีก็บอกว่าเธอจะขับเอง เพราะว่าถ้าเกิดหมอนั่นตามมาเรสจะได้ยิงสู้กลับมาได้ แต่ทว่าปืนที่โคลอีเธอยื่นมาให้ มันก็เป็นปืนสีฟ้ากระบอกโคตรจะจิ๋วซึ่งก็ไม่ต้องเดากันเลยว่าถ้าเกิดในตอนที่ยิงสู้จะไหวไหม มีหนำซ้ำไม่นานนักเจ้าลุกพร้อมกับปืนในมือก็ได้ตามทั้งสองคนออกมาข้างนอก โดยในตอนที่มันกำลังจะชักปืนขึ้นมายิงรถของโคลอีโคลอีก็ได้ตัดสินใจเหยียบมิดไม้พุ่งเข้าไปชนหมอนันทว่าลุกที่ถึงแม้จะโดนชนมันก็ยังกัดไม่ปล่อย โดยลุกที่เกาะบนหลังคารถมันก็ได้เอื้อมมือลงมาบีบคอเรสซึ่งคงจะกะให้เรสตายคามือตัวเองไปเลย แต่ก็โชคดีที่จังหวะรถชนเมื่อกี้ปืนของลุกมันก็ได้กระเด็นมาตกที่ตักของเรสพระเอกของเราก็เลยใช้ปืนกระบอกที่ว่ายิงสวนกลับขึ้นไป ลุกที่กลัวโดนยิงก็เลยต้องยอมปล่อยมือไปจนได้ สุดท้ายทำให้หลังจากพวกเขารอดตายมาจากนักฆ่าคนนั้นโคลอีก็รีบหันไปถามเรสว่าหมอนั่นเป็นใคร มันมาตามล่าพวกเราทำไม พวกเราไม่เคยไปทำอะไรให้มันเลยนะ ตัวเรสเขาก็เลยบอกกับภรรยาว่าหมอนั่นคือลุกชายที่ขึ้นชื่อว่าเป็นนักฆ่าที่โหดที่สุดที่เขารู้จัก และที่มันมาตามฆ่าพวกเรา คงเป็นเพราะว่าลุกมันแค้นที่เขาไปฆ่าน้องชายมัน แต่ความจริงเรสเขาก็ไม่ได้ทำน้องชายของลุกถูกตำรวจยิงตายต่างหากหรือไม่แน่อาจจะเป็นเรื่องพันธบัตรที่เขาไปขโมยมาก็ได้มั้งพอได้ยินแบบนั้นโคลอีเธอก็เลยเดือดขึ้นมา เพราะว่าก่อนหน้านี้เรสก็เคยบอกกับเธอว่าทำลายมันไปหมดแล้ว แล้วทำไมตอนนี้ถึงมากลับคำบอกว่ามันยังอยู่ เรสก็เลยต้องรีบอธิบายว่าที่เขาเก็บไว้มันก็เพราะว่าอนาคตของลูกเรา จากที่กำลังโกรธพอรู้ว่าทำเพื่อลูกโคลอีก็เลยยอมใจเย็นลงบ้าง และพอใจเย็นลงโคลอีก็อยากรู้ว่าเรสเก็บพันธบัตรเอาไว้ที่ไหน เรดก็เลยบอกว่ามันอยู่ในตู้เซฟที่ร้านของเรลอย มูลค่ามันน่าจะราวๆห้าแสนหกแสนเลยมั้ง ท้ายที่สุดพอรู้เรื่องนี้โคลอี้ก็เลยขับรถพาเรดมาส่งที่ร้านตู้เซฟ และพอมาถึงเรดก็บอกว่าเขาจะลงไปเอง ส่วนโคลอี้กับเบียทิสก็ให้รออยู่ในรถทว่ายังไม่ทันไร ปรากฏว่าเจ้าลุกที่ตามมาตอนไหนไม่รู้ มันก็ได้โผล่หัวเข้ามาในรถจนทำให้โคลอี้ตกใจมากๆ ไม่หนำซ้ำระหว่างที่เรดกำลังลงมาเอาพันธบัตรไอ้เจ้าเบียทิสก็ยังจับโคลอี้กับลูกเขาถีบส่งทั้งสองคนลงมาข้างล่าง จนกระทั่งพอได้เจอหน้าเรดหมอนี่ก็ได้หันปืนไปจ่อเรดพร้อมกับพูดถามว่าแกฆ่าน้องชายฉันใช่ไหม ซึ่งตอนนี้มันก็ถึงเวลาที่ฉันต้องเอาคืนด้วยการฆ่าแกแล้วก็ฆ่าครอบครัวแกทั้งหมดทว่าเรดเขาก็พยายามอธิบายว่าการปล้นครั้งนั้นเขาไม่ได้เป็นคนฆ่าน้องชายของลุคเพราะว่าในตอนที่แผนทุกอย่างมันผิดจากที่วางเอาไว้ ระหว่างที่เหตุการณ์กำลังชุลมุนน้องชายของลุคก็เป็นคนยิงเปิดฉากใส่ตำรวจก่อน พอตำรวจยิงสวนกลับมาหมอนั่นก็ได้ถูกยิงตาย แต่ยังไงซะไม่ว่าเรดเขาจะพยายามอธิบายมากแค่ไหน แต่ทั้งฝั่งลุคที่พกความโกรธมาเต็มอกหมอนั่นที่แค้นจนหูดับก็ไม่ยอมฟังอะไรแล้วมิหนำซ้ำถึงแม้เรดเขาจะพยายามเสนอว่าในกระเป๋าใบนี้มันมีพันธบัตรมูลค่าตั้งหกแสนเขาจะขอแลกมันกับชีวิตของคนในครอบครัวได้ไหมทว่าสุดท้ายชายนักฆ่าอย่างลุคเขาก็ไม่สน เขาบอกอย่างเดียวที่เขาต้องการมันคือการล้างแค้นให้น้องชาย แล้วไอ้เงินที่ว่านั่นแค่ฉันฆ่านายและเอาหนีไปมันก็จบแล้วทำให้ท้ายที่สุดในเมื่อต่อรองก็ไม่ได้ ก่อนจะถูกยิงเรดก็เลยผลักลูกสาวของเขาเข้าไปในตู้เซฟข้างหลัง ซึ่งในตอนที่เรดเขาถูกยิงจนล้มลง เรดก็ตะโกนบอกให้โคลอีวิ่งหนีไปซะ ส่วนทางด้านลุคที่มันก็อยากเล่นเกมชีวิตกับครอบครัวนี้เหมือนกัน โดยระหว่างที่มันจะปล่อยให้เรดนอนตายอยู่ตรงนี้ หมอนี่ก็เดินมาล็อกประตูตู้เซฟเพื่อหวังจะให้เด็กสาวอย่างเบียทิสขาดอากาศหายใจแล้วก็ตายอยู่ในนั้นไปเลย แล้วก็หลังจากที่ล็อกประตูเสร็จแล้วลุคก็รีบวิ่งตามโคลอีที่วิ่งหนีออกมาเมื่อกี้ ซึ่งฝั่งโคลอีถึงแม้เธอจะวิ่งหนีมาอย่างสุดชีวิต แต่ปลายทางที่เธอวิ่งมาปรากฏว่ามันก็เป็นทางตัน ก่อนที่เจ้าลุคมันจะตามมาทันเธอก็เลยวิ่งสวนกลับไปทางเดิม และก็ถือว่าโชคดีมากๆ ที่ตรงนั้นมันมีที่ให้ซ่อนตัวอยู่พอดีเลย โคลอีเธอก็เลยกลั้นใจไปแอบตรงหลังเสา จนกระทั่งพอเจ้าลุคมาเดินผ่านเธอไป โคลอีที่เหลือบไปเห็นคลาดแถวนั้น เธอก็ได้เอาคลาดมาถือในมือแล้วก็ยืนรอเจ้าลุคเดินกลับมา เพราะว่ายังไงเธอก็รู้ดีว่าลุคต้องกลับมาทางเดิมแน่ๆ และแล้วในตอนที่เธอมีโอกาส โคลอีก็ได้ใช้คลาดฟาดขาเจ้าลุคจนล้ม หลังจากนั้นเธอก็ได้ฟาดซ้ำเข้าไปกลางหลัง จนทำให้คลาดอันนี้มันปักคาหลังเจ้าลุคไปเลย ซึ่งระหว่างที่ลุคกำลังนอนที่พื้น โคลอีก็ได้อาศัยจังหวะนี้วิ่งหนีมาทว่าพอเจ้าลุคตั้งตัวได้มันก็ยังวิ่งตามมาไม่เลิก ซึ่งในช่วงเวลาเดียวกันนั้น พระเอกของเราที่ยังไม่ตายแต่ก็อาการสาหัสมากๆ ตัวเขานั้นก็พยายามจะเอากุญแจในเสื้อไขประตูตู้เซฟเพื่อช่วยเบียทิสออกมาทว่ากลับมีแค่ไขประตูตู้เซฟ เรดเขาก็ยังไม่มีปัญญาทำแถมถ้าเกิดยังเสียเวลาอยู่ตรงนี้ เมียของเขาที่กำลังวิ่งหนีอยู่คงไม่รอดแน่ๆ สุดท้ายเรดก็เลยตัดสินใจบอกให้ลูกสาวทนรออยู่ในนั้น เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะรีบตามมาช่วยโคลอีก่อน แล้วก็จะรีบกลับมาให้เร็วที่สุด โดยทางด้านโคลอีหลังจากที่เธอวิ่งหนีตายอยู่พักหนึ่ง ปรากฏว่าในท้ายที่สุดลุคที่ดักทางเธอได้แล้ว หมอนี่ก็ได้ดักรอทุบหน้าโคลอีจนเธอที่ถูกจับได้ก็ได้ถูกจัดการจนล้มลง ซึ่งระหว่างที่ลุคกำลังให้เธอเลือกว่าเธอจะตายด้วยมีดเล่มไหน โชคดีที่สามีเธอก็ได้วิ่งมาช่วยด้วยการล็อกคอเจ้าลุคเอาไว้ โดยในตอนที่เรดกำลังรับมือกับลุคเขาก็ได้บอกให้โคลอีรีบหนีไปซะทว่าพอต้องมาเผชิญหน้ากันตรงๆโดยความที่เรดเขาก็เจ็บหนักมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้อยู่แล้ว บวกกับลุคก็เป็นถึงนักฆ่าฝีมือฉกาจทักษะการสู้ของเขาก็เลยไม่เป็นสองรองใคร ในตอนที่สู้กันพระเอกของเราก็เลยจะแทบทำอะไรลุกเขาไม่ได้เลย ขนาดที่ว่าก็ถูกลุกกระทืบอยู่ฝั่งเดียวทว่าในตอนที่กำลังเข้าตาจนอยู่นี้โคลอี้ก็ได้วิ่งกลับมาพร้อมกับเพอร์เนสโตที่มีปืนในมือ แล้วก็เป็นเพอร์เนสโตที่ช่วยเลสยิงจัดการกับลุก แต่ไอ้เจ้าลุกถึงแม้ตัวเองจะถูกยิงไปหลายนัด หมอนี่ก็ยังไม่ยอมตายคนเดียว เพราะว่าเขาก็ได้กดรีโมทระเบิด เพื่อหวังจะลากคนอื่นตายไปกับเขาด้วย แต่ยังไงซะสุดท้ายทุกคนก็รอดจากแรงระเบิดของลุกมาได้ และพอเรื่องทุกอย่างมันจบไปแล้วสองพ่อลูกก็จะรีบวิ่งมาช่วยเบียทิสออกมาจากตู้เซฟ ถ้าเกิดช้ากว่านี้ข้างในนั้นที่มีอากาศไม่เยอะ ไม่แน่เบียทิสเธออาจจะทนไม่ไหวก็ได้ ถ้าว่าทางฝั่งเพอร์เนสโตพอเขารู้ว่าข้างในมีพันธบัตรตั้งหลายแสนเหรียญไม่รู้สัญชาตญาณตำรวจมันมากำเริบอะไรตอนนี้ เนื่องจากจู่ๆหมอนี่ก็ได้จ่อปืนไปที่โคลอีพร้อมกับสั่งให้ทุกคนหยุดทำทุกอย่างแล้วก็หันหลังกลับมาซะทำให้ฝั่งเรสที่อยากช่วยลูกสาวอย่างสุดใจ เขาก็ได้ขอร้องกับเพอร์เนสโตว่าเขาจะยอมทุกอย่างขอแค่เขาได้เปิดประตูเอาลูกสาวออกมาแค่นั้น ซึ่งสุดท้ายเพอร์เนสโตก็เข้าใจ แล้วก็ยอมให้สองพ่อลูกทำตามที่ต้องการ เมื่อเพอร์เนสโตอนุญาต พระเอกของเราก็เลยใช้ทักษะสะเดาะตู้เซฟ พยายามจะเปิดประตูตู้เซฟใบนี้ เนื่องจากดูเหมือนว่ากุญแจตู้เซฟมันก็จะใช้ไม่ได้แล้ว ซึ่งก็โชคดีที่สุดท้ายเรดเขาทำสำเร็จ มีหนำซ้ำหลังจากที่สามารถช่วยเบทิสออกมาได้แล้ว เพอร์เนสโตที่กำลังใจอ่อนก็บอกให้สามพ่อลูกหนีไปซะ ก่อนที่เขาจะเปลี่ยนใจนึกอยากจับเรดอีกรอบนึง พอเรดได้ยินแบบนั้นเขาก็เลยรีบพาครอบครัวหนีไป แต่ยังไงซะถึงแม้จะรอดแล้วกลับมาใช้ชีวิตกันตามเดิมได้แล้ว เรดกับโคอีก็ต้องกลุ้มใจกันมากๆ เพราะว่าตอนนี้ทั้งสองคนก็แทบจะไม่เหลือเงินติดตัวกันเลย รวมถึงใบแจ้งหนี้ทวงเงินต่างๆ ก็ยังถูกส่งมาเต็มไปหมดถ้าว่าสองคู่รักก็ยังไม่ยอมแพ้ ไหนๆก็คงทำอะไรไม่ได้แล้ว เรามารีบหนีกันไปดีกว่า รวมถึงเรดก็ได้บอกว่าอยู่ที่ไหนก็ได้ ขอแค่อยู่กับเธอแล้วก็ลูกก็พอ นั่นก็เลยทำให้เราได้รู้ว่าเรดเขาน่ารักครอบครัวตัวเองมากแค่ไหน แต่แล้วระหว่างที่ครอบครัวของเรดกำลังกลุ้มจู่ๆไอ้เจ้าบรานี่ตัวแสบก็ได้มาเคาะประตูหน้าบ้านของเขา เรดที่ไม่ชอบหน้าหมอนั่นอยู่แล้วเขาก็เลยเดินไปเปิดดูทว่าพวกเขาเองก็ต้องตกใจมากๆ เพราะว่าที่บรานี่มันมาที่นี่ มันก็เป็นเพราะว่าเขาได้เอาเช็คเงินตั้งหลายแสนเหรียญมาให้กับโคอี้ที่เป็นเจ้าของงาน เนื่องจากไม่รู้เหตุผลอะไร จู่ๆก็มีนักสะสมจากไหนไม่รู้มาซื้องานเธอไปหมดเลย มีหนำซ้ำคนที่พลาดซื้อไม่ทัน พวกเขาก็ได้บอกว่าจะตั้งตารองานของโคอี้สุดๆเลยนะ ฝั่งบรานี่ที่กำลังดีใจจนเนื้อเต้น หมอนี่ก็ได้ยื่นเช็คมาให้กับโคอี้พร้อมกับพูดทิ้งท้ายว่าถ้าเกิดมีงานเมื่อไหร่ ก็ให้เธอเอามาแสดงในงานแกลเลอรี่ของเขาได้เลยนะ ส่วนฝั่งโคอี้เธอก็รับเช็คมาอย่างงงๆ แต่ยังไงซะเธอนั้นก็ดีใจมากๆ เพราะว่าเธอเองก็ไม่เคยจับเงินที่มันเยอะขนาดนี้มาก่อนเลย และสุดท้ายนี้เหตุผลที่งานของโคอี้มันขายขึ้นมาได้ มันก็เป็นเพราะว่าในตอนที่เจ้าลุกอาละวาดยิงทุกคนไม่เลือกหน้า ดูเหมือนว่ารอยเลือดของพวกนักวิจารณ์ มันก็คงกระเด็นไปเปื้อนงานของเธอทำให้พอเหล่าบรรดานักสะสมมาดูทีหลัง พวกเขาก็เลยรู้สึกว่างานของเธอมันแปลกใหม่มากๆ นี่มันจึงไม่แปลกอะไรที่งานของเธอมันจะถูกขายจนเกลี้ยง ซึ่งในตอนท้ายนี้เรดโคลอีแล้วก็เบียทิสทั้ง สามคนก็มีความสุขกันมากๆ เนื่องจากต่อไปนี้พวกเขาก็ไม่ต้องทนลำบากกันอีกแล้ว โดยตัวหนังก็ได้จบลงไปด้วยฉากที่ทั้งสามคนกำลังเต้นกันอย่างดีใจนี่เองครับ เรียกได้เลยว่าตอนจบมันก็สมกับชื่อหนัง Lucky Day จริงๆเลย ส่วนในเรื่องของคะแนน ตัวหนังก็ได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไป ห้าจุดหนึ่ง คะแนน และคะแนนจาก Rotten Tomato สี่ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังไงสำหรับใครที่ชอบการสปอยหนังแบบนี้ ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe หรือว่าจะคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วเดี๋ยวพวกเราจะหาหนังดีๆสนุกๆมาสปอยให้ฟังกันอีกนะ สุดท้ายนี้ก่อนจะจากกันไป อย่าลืมนะครับถ้านึกถึงหนังให้นึกถึง nof แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบพระคุณทุกคนมากๆครับ สวัสดีครับ